เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเลยจ้า มากดอีหยังหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ฉันไม่เห็นหนังคุณเกินมันไปเลย ปล่อยนะคะ เฮ้ย ประตกดีค่ะกันว่าจะออกจากบ้าน อยากนอนเว้นดอวันนี้เนาะทางใดตกแน่เนาะมากดอีหยังหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ฉันไม่เห็นหนังคุณเกินมันไปเลย มากดอีหยังหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ฉันไม่เห็นหนังคุณเกินมันไปเลย
จากป้ายตอนนี้มันออกป้ายแล้ว โอ้ยแม่
จับจีจับ จี พี เอส ไปนะคะ เนี่ยเธอเห็นฝนตกไหม
ขอโทษ
พูดดี ที่พวกสีเบิ้งลูกซ้อนถือ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเลยจ้า อย่าง หนีฝนมาเรื่อยๆยังสิว่าแลนน้ำฝน
ไปเลยแล้วเมื่อไหร่จะบอก
นี่ไง ยังอยู่มาหอดปีละว่า หอดนครปฐมละว่าฝนตกโอ้ย พี่น้องเด้อ อุ้ยบรรทุกสูงคักตัวนั่นพี่น้องเลย เอ้ยกองโฟมเชื่อว่ามันโงยลงในจังไหนโมอันตรายเลยเนาะ มาจ้าพี่น้องพี่น้องไข่โมกันกำลังสิไปนครปฐมก็ว่าสิไปตลาดกลาง ไปซื้อผลไม้นะคะแม่น้องไข่มุกเจอเจอฝนพี่น้องเอ้ยบางเนี่ย <laughs> น้ำจะท่วมนครปฐมอยู่บ่จ้านี่ เก็บบรรยากาศตอนฝนตกข้างนี้ฝนมาเรื่อยๆยังสิว่าแลนน้ำฝน
ไปเลยแล้วเมื่อไหร่จะบอก
นี่ไง มันมาตรงทางที่เราไปไอ้นั่น
ทะเล
ไปทะเลที่เราซื้อไอ้เนี่ยเมื่อกี้ทุเรียนนะพ่อจำได้น้องไปมอง
ทุเรียน
พี่น้องนะคะ ขึ้น สะพาน อย่าง หนีฝนมาเรื่อยๆยังสิว่าแลนน้ำฝน
ไปเลยแล้วเมื่อไหร่จะบอก
นี่ไง มากดอีหยังหรือเปล่าเนี่ย ฮะ จะไม่เห็นนั่นคุณเกินมันไปเลย เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเลยจ้า ปล่อยนะคะ เฮ้ย ประตกดีค่ะคันว่าจะออกจากบ้าน อยากนอนเว้นเนาะวันนี้เนาะทางไหนตกแน่เนาะน้องไปมอง พี่น้องนะคะ ขึ้น สะพาน เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเลยจ้า เอามาเนี่ย น้องไข่มุกกะหาวนอนเบิดเวิดนะคะเพิ่นได้ เพิ่นได้กินนะคะเพิ่นได้กินไอฝน เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเลยจ้า
จากป้ายตอนนี้มันออกป้ายแล้ว โอ้ยแม่
จับ จับ จี พี เอส ไปนะคะ เนี่ยเธอเห็นฝนตกไหม พูดดี ที่พวกสีเบิ้งลูกซ้อนถือ มาจ้าพี่น้องแม่น้องไข่มุกอันกำลังสิไปนครปฐมก็ว่าสิไปตลาดกลาง ไปซื้อผลไม้นะคะแม่น้องไข่มุกเตอ อีหลำ ไหม ที่ตัวเองจอดซื้อก็ทุเรียนน่ะ
จากป้ายตอนนี้มันออกป้ายแล้ว โอ้ยแม่
จับ จับ จี พี เอส ไปนะคะ เนี่ยเธอเห็นฝนตกไหม พูด นี่ มาตลาดกลางเนาะค่ะว่าแม่นคนพื้นที่ก็ตั้ง จี พี เอส มาอีกถ้าเบิ่งแม่น้องไข่มุกสิหลงทางอีกบ่พี่น้อง น้องไข่มุก พี่น้องนะคะ ขึ้น สะพาน มันมาตรงทางที่เราไปไอ้นั่น
ทะเล
ไปทะเลที่เราซื้อไอ้เนี่ยเมื่อกี้ทุเรียนนะพ่อจำได้จริงจริงๆโอ้โห
ทุเรียน
น้องเอ้ย แม่น้องไข่มุกกระเรียนฟ้าฝนเนาะค่ะ บ่คิดเด้ท้องฟ้าแจ้งจังป้า บางหันเรียนมาหาฝนเนาะค่ะอันนี้ เริ่ม ทางนี้บ่มีฝนค่ะเริ่มได้ไปปลายตกไปนะคะแรงมากนะคะพ่อระวังใจเย็นนะคะ เอา รถขั้นทั้งนานะ รถขั้นทั้งนานะเพิ่นนั่น เอ้ย แรงเจอฝนพี่น้องเอ้ยบางเนี่ย <laughs> น้ำสิท่วมนครปฐมอยู่บ่จ้านี่ เก็บบรรยากาศตอนฝนตกข้าง บางหันเรียนมาหาฝนนะคะอันนี้ เริ่ม ทางนี้บ่มีฝนค่ะเริ่มได้ไปปลายตกไปหลังนะคะน้องเพิ่นก็มา
อ้วนอ้วนรับ
เลื่อนไปเรื่อยๆนะ
นี่มันก็เลื่อนไปเรื่อยๆแล้วตอนแรกมันอยู่
เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อจ้า
อือ
อีหลาม บางหันเรียนมาหาฝนนะคะอันนี้ เริ่ม ทางนี้บ่มีฝนค่ะเริ่มได้ไปปลายตกไปมากดอีหยังหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ฉันไม่เห็นนั่นคุณเกินมันไปเลย ยังอยู่มาหอดปีละว่า หอนครปฐมละว่าฝนตกโอ้ย พี่น้องเด้อ มากดอีหยังหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ฉันไม่เห็นนั่นคุณเกินมันไปเลย จริงจริงโอ้โห น้องเอ้ย แม่น้องไข่มุกกะเลียนฟ้าฝนเนาะค่ะ บ่คิดเด้ท้องฟ้าแจ้งจังป้านน้องไข่มุก พี่น้องนะคะ ขึ้น สะพาน หนีฝนมาเรื่อยๆยังสิว่าแลนน้ำฝน
ไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่จะบอก
นี่ไง ดี ที่พวกสีเบิ้งลูกซ้อนถือไปตลาดผลไม้ค่ะไป
จองติดหัวอย่างเดียว
ตั้งนานไปพุ่น
จับป้ายตอนนี้มันออกป้ายแล้ว โอ้ยแม่
จับจีจับ จี พี เอส ไปนะคะ เนี่ยเธอเห็นฝนตกไหม
ขอโทษ พูดเรียนอย่างเดียวไม่พอ
เออพี่น้องค่ะ
แม่ไปซื้อ อยู่
ตกแห้งนะพี่น้อง
เอา
เริ่มสิแนมบ่เห็น
สด
บ่เห็นฟ้าเห็นฝนแล้ว รถคันข้างหน้านะ รถคันข้างหน้านะเพิ่นนั่น เอ้ย แรงทางมาฝากเด้อพี่น้อง อยู่ข้างนอกเมืองนะจ๊ะนี่สิไปเซ็น ตลาดตลาดกลางเนาะคะนะคะแรงมากนะคะพ่อระวังใจเย็นนะคะ มันมาตรงทางที่เราไปไอ้นั่น
ทะเล
ไปทะเลที่เราซื้อไอ้เนี่ยเมื่อกี้ทุเรียนนะพ่อจำได้
ทุเรียน
ที่หลัง ไปตลาดผลไม้ค่ะไป
จองติดหัวอย่างเดียว
ตั้งน้ำไปคุณ อย่าง หนีฝนมาเรื่อยๆยังสิว่าแลนน้ำฝน
ไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่จะบอก
นี่ไง มากดอีหยังหรือเปล่าเนี่ย ฮะ จะไม่เห็นนั่นคุณเกินมันไปเลย เอ้า รถคันข้างหน้านะ รถคันข้างหน้านะเพิ่นนั่น เอ้ย แรงเจอฝนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย <laughs> น้ำสิท่วมนครปฐมอยู่บ่จ้านี่ เก็บบรรยากาศตอนฝนตกข้างไหม ที่ตัวเองจอดซื้อกาแฟทุเรียนน่ะ